สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับผม วันนี้ อันนี้นะพี่มี ตัวนี้สองทางใช้ได้ แต่สามทางแล้ว พอกดสามทางเสียงมันวิดออกกลางหนึ่งรู แต่สองทางใช้ได้ปกติ อีกข้างหนึ่งสามทางก็ใช้ได้ แต่มันมีหนึ่งข้างที่เสียงวิดมันออก ส่วน อี คิว นี่ บี เอส นะครับ โดน ขนส่งโยน ไอตัวเนี้ย กดออกไม่ได้ละ ต้องกดใช้อย่างเดียว อันนี้กดเอากดออกได้ แต่ใช้งานปกติ สไลด์อะไรมีผล สไลด์อะไรได้หมด จะมี volume หนึ่งตัว ตัวนี้ ปรับแล้วไม่มีผลละ เสียงมาจาก มิกเท่าไหนออกเท่านั้นเลยนี่นะ อันนี้อันนี้มีผลปรับได้ อ่า ตัวนี้ขายอยู่พันสองพร้อมส่งนะ ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าตำหนิตามที่บอกอันเนี้ย volume เนี่ยต้องไปเปลี่ยน แล้วก็ อันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ก็กดค้างไว้อย่างเดียวเพราะยังไงก็ต้องกดอยู่แล้ว นะครับ ส่วนคอร์สนี่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ใช้ได้แต่สองทางสามทางกดแล้วมันวีดออกหนึ่งข้างเฉพาะเสียงกลางนะออก เสียงแหลมอะไรดังปกติ เสียงกลางมันจะวีดข้างหนึ่ง ที่ผมส่งให้พี่ดูอะตัวนี้ก็คือสามพันห้า มีของ โฮคุโทนนะครับ อันนี้ลูกค้าคนหนึ่งสั่งแล้วผมจำไม่ได้พี่โปรยูโรเทคโปรสองพันห้าเนี่ยขายอยู่สามพันห้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีส่งของนิ่มท่านไหนจะเอาก็บอกผมได้แล้วกัน เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยที่เพิ่งมาที่มีลูกค้าสั่งจองไว้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมเลยต้องลงลงไอ้ให้ดู ของ Lexicon สองพันเก้านะครับ ไอ้พวกนี้ตัวละพันสี่ห้าสิบหมดเลย ไอ้สองทางพันสองห้าสิบแล้วก็มี สไลด์ยาวนี่แหละพี่ที่จะตัวสองพันสองห้าสิบนะ ส่วน ดี บี เอ็กซ์ แท้มีสามตัวสี่พันตัวละสี่พันห้าไอ้พวกนี้ก็พันสี่ห้าสิบหมด นี่ครับตัวแท้มีสามตัว ไอ้ตัวนี้พันหกห้าสิบ ตัวนี้สามทาง ดี บี เอ็กซ์ แท้นะพี่ตัวนี้อยู่ที่สี่พันห้า ส่วนสองทาง ดี บี เอ็กซ์ แท้เป็นดิจิตอลอยู่ที่หกพันห้า แล้วก็หกโทนยี่ห้อเดียวกับนิกอะพี่ อันนี้อยู่ที่ สองพันสองห้าสิบ ตัวนี้อะแดปเตอร์นะครับมาจากของมันโดยตรง ส่วนเอฟเฟกต์เขาหุ้ม Kevlar ให้ละ นะครับ ท่านที่นัดไว้อยู่นวนครนะปทุมธานี ท่านเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ไม่ทราบว่าสุพรรณหรือที่ไหนนี่ละพี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพี่ต้องไอ บอกแจ้งล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะก่อนมาเผื่อผมไม่อยู่บ้านนะครับผม มีตัวนี้ตัวนี้เหลือสามตัวนะครับ ใช้งานปกตินะ เป็นตัวล้างสต็อก มือหนึ่งแหละแต่ล้างสต็อกเพราะว่ามันเป็นตัวโชว์ ขายตัวละพันหกห้าสิบสามทางยี่ห้อ ซี อี นะครับ ซี อี ยี่ห้อเดียวกับนี่แหละค่ายเดียวกันกับตัวนี้ค่ายเดียวกันกับคานี้นะครับผม